ICUanime สวัสดีครับ นี่วันนี้นะฮะ ใครที่เป็นสาวกของ POKEMON นะครับ แล้วมีนะครับแผ่นเกมของอ่า POKEMON ที่เป็น สาม ดี เอส นะฮะ หรือจริงๆตัวนี้สามารถเล่นได้ในเครื่อง ทู ดี เอส แบบที่ผมมีนะครับ ก็มีอีเวนต์พิเศษนะครับ ในช่วงนี้เนอะปีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ POKEMON นะฮะ ก็มีในส่วนของกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมไปถึงการเปิดตัวล่าสุดอย่าง POKEMON อ่า Moon and Sun ด้วยนะครับ ซึ่งปลายปีนี้เราน่าจะได้เล่นเกมภาคใหม่กันแล้วนะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆ มี Starter Gen ใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนที่ผมแจ้งไปก็คือ เราจะมาดูอีเวนต์ในส่วนของการรับเจ้านี่เลย Xerneas นะฮะ ที่เป็นอ่า Shiny ใครที่ชอบสีสันแปลกประหลาดนะครับ จริงๆมันไม่แปลกประหลาดหรอก มันก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษที่เราได้ในการซื้อแผ่นเกมนะครับ ก็ช่วงหลังๆเนี่ย POKEMON มีอีเวนต์ในส่วนที่การซื้อแผ่นเกมแล้วก็ได้รับ POKEMON เนี่ยเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะทีนี้พอมาถึงอีเวนต์ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ อย่างต้นเดือนเราก็มีในส่วนของอ่าเจ้า Zygarde ไปแล้วหรือตัว Z นะฮะที่ใครคุ้นหน้าคุ้นตากันดีตอนนี้ทางช่องของอ่า POKEMON นะที่เป็นอ่าลิขสิทธิ์ของ True Content นะฮะก็มีภาค เอ็กซ์ วาย แซด มาแล้วนะฮะก็ทีนี้ผมมีในส่วนของการเข้าไปเลือกนะครับ รับตัว Xerneas ที่เป็น Shiny นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการรับนะครับ ใครที่มีเกมนะครับ ก็อย่าลืมไปรับกัน จริงๆเขามีช่วงเวลานะ ก่อนหน้านี้มันมีเจ้า Zygarde ไปแล้วนะ ก็ตามด้วย Xerneas นะครับ แล้วก็สัปดาห์ต่อจาก Xerneas ก็เป็นนี่เลย Yveltal นะครับ สีสันสวยมากๆเลยทีเดียวอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการรับเลยบอกเลยว่า โอเคอะยังไงก็คุ้มแล้วครับ ซื้อแผ่นเกมมาแล้วก็ยังได้รับตัวพิเศษพิเศษแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับพอเข้าเกมมาครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ ที่อันที่สองนะครับ Mystery Gift นะฮะ จากนั้นก็เลือกไปที่อันแรกเลยครับ Receive Gift นะฮะ อย่าลืมนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วย เพราะว่าเราจะได้ฟรีนะครับ จากอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะ ก็กด yes ไปนะครับ มีให้เลือกตั้งสี่อันแน่เลือกอันไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แน่นอนนะครับว่าจากอินเทอร์เน็ตกด yes ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็มีการ searching นะครับ ในส่วนของ gift ดูซิว่ามีอะไรไหมมีอ่าอีเวนต์ตามที่เขาบอกกันมาไหมไหมครับ ก็ลองดูเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยสำหรับกวางเทพเป็นแบบ Shiny นะฮะ นี่มาแล้วครับ ว้าว is a shiny Xerneas นะฮะ ส่งมาถึงเราแล้ว ฟุ้งฟริงเนี่ย The gift has been received เรียบร้อยนะครับ ใครที่ ตามหา Xerneas มานานนะครับ หรือจริงๆอ่ะในเกมถ้าเราเล่นจนจบเกมอ่ะเรามีอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสีพิเศษด้วย Shiny นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปรับกันในส่วนของ Pokemon Center นะครับ มีอ่า เขาเรียกว่าสาวน้อยคนหนึ่งยืนรอเราอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับด้วยกันนะครับอ่ะออกจากเกมก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็นภาค Y นะครับ จริงๆผมมีแผ่น X Y แล้วก็เป็นอ่า Alpha Sapphire นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแผ่น X ก็เข้าเกมไปครับ โอเค หลังจากที่วิ่งหลบเทรนเนอร์ทุกคนนะครับ ก็เข้าสู่เมืองนี้เลยฮะ มาถึงในเมืองเราก็ต้องตามหานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องมาเดินวนสามรอบก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ในส่วนของไข่ที่มันมาจากอ่าตัว shiny เมื่อกี้นะครับ ที่มาจาก quest นะครับ เฮ้ยผมล้อเล่น อันนี้ผมวนเล่นๆเฉยๆนะไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเรามานั่งชมวิวกันแป๊บหนึ่งอุ้ยจะเสียเวลาไปไหนเนี่ย ก็เราเข้าไปในส่วนของที่อ่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ดีกว่าครับ เอาเอาเข้าไปสิจ้า โอเคมามาถึงแล้วเห็นไหมครับ สาวน้อยนะครับ ที่ยืนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็ อ่า มาดูกันซิว่าตอนนี้เรามี POKEMON อะไรอยู่นะฮะ ผมอาจจะมีหลายตัวเลยนะฮะ POKEMON เต็มไหมเราเช็คก่อนนะครับ ถ้าเรามีอยู่หกตัวเราก็ไม่สามารถรับ ตัวที่มาจากในนี้ได้นะครับ จริงๆเนี่ยผมกดไว้ นี่ไงเดี๋ยวเรามาดูกันในในส่วนของบล็อกตอนนี้ผมมีกี่ตัวละ โอ้ บล็อกเต็มนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเจ้า อ่า ออกจากนี้นะครับหกตัวสามสี่ห้าหกนะครับนี่มีใช้ spin ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาพวกนี้เก็บฝากไว้ในคอมก่อนนะฝากไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะฮะ จะได้รับเจ้า Xerneas shiny แบบเต็มๆได้เลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีแผ่นเกมก็อย่าลืมไปรับตัวฟรีแบบนี้นะครับ ปีนี้เป็นครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขาก็จัดเต็มครับ มี อีเวนต์ดีๆนะครับ ให้เราได้รับเรื่อยๆก่อนแล้วนี้ก็มีแจกเจ้า Zygarde นะครับ หรือ POKEMON ที่เป็นตัว Z นะฮะ ก็รับใครที่รับกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นนี้ผมไม่ได้รับนานตั้งแต่ quest ของไอตัวผีเสื้อวิวิเลียนนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรอีก เวรกรรมตอนนั้นเซราบีนะ ตอนนั้นผมกดรับเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เข้ามารับที่สาวน้อยคนนี้นะครับ ก็ดีนะที่มันเก็บไว้ให้นี่ครับ อ่า ได้รับแล้วนะครับเจ้า Xerneas นะฮะ ทีนี้เราได้รับมาแล้ว จริงๆ คลิปนี้ต้องโฟกัสไปที่เจ้า Shiny Xerneas เท่านั้นนะฮะไอ้สองตัวก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เข้ามารับนะครับ แต่ก็คือเราสามารถกดรับในส่วนของหน้าเกมได้แบบเมื่อกี้ แต่ส่วนเราจะเข้ามารับในส่วนของอ่าที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะ ก็ทำแบบนี้ได้ก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่สะดวกบ่อยๆ นี่ครับ เป็น อ่า type ของ Fairy นะฮะ เลเวลร้อยเลยนะครับ ก็แบบว่าพัฒนาเลเวลอีกไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงดี เราก็เอาเจ้า Xerneas เนี่ย ไปทดลองข้างนอกกันดีกว่านะฮะ ไปจ้าตามฉันมานะจ๊ะ โอเค ระหว่างนี้นะครับ เราก็ไปลองกันที่นอกเมืองดีกว่า เราจะได้เห็น อ่า ร่างนะครับของ Shiny Xerneas แบบเต็มๆนะครับ โยโย่ อซูเรลนะฮะ นี่ Xerneas มาแล้ว นี่ถ้าเป็น Shiny มันจะมีฟุ้งฟิงนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม battle กันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามไปเลเวลหกเขาบอกจะสู้ผมได้เหรอ ผมเลเวลร้อยนะครับ ทำเป็นเล่นไป อ่า ทำไงล่ะ ทีนี้ เราก็ต้องเลือกท่าแบบเก๋ๆป่ะ อ่า จะทำอะไรเราได้ อ้าว หลับซะงั้น เวรกรรมละทีนี้ เย้ย อ้าวอ้าวอ้าว มาลด defense ของเราอีก บ้าไปแล้ว อย่าหลับสิ ตื่นสิ เจ้า Xerneas อ้าว ซวยเลยครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเลเวลร้อยของเรามันจะแบบว่า ไหนไหนใครรู้บ้างว่าทำไมเจ้า Xerneas ผมเนี่ย เลเวลร้อยแต่ไม่ยอมโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลยอ่ะ เออ เฮ้ยทำไมเลเวลหกเก่งกว่าล่ะ ใครรู้นะครับ stop คลิป เราไปเมนด้านล่าง โอ้ โดนอัดหนักด้วยนะฮะ อันนี้คืออัดตัวเอง โดน Water Gun อย่างเดียวนะครับ ร้อนๆแบบนี้ต้องเจอแบบว่าปืนฉีดน้ำสาดเข้าไปนะครับ เห็นท่าจะไม่ดีแล้ว นั่น โดนลดพลังป้องกันอีกนะครับ จริงๆ Shiny ตัวนี้ก็สีแบบว่าไม่ได้แปลกประหลาดไปจากเจ้า Xerneas ร่างเดิมนะครับ ก็คือสีตัวนี้ก็จะอ่อนลงเป็นฟ้าแบบฟรุ้งฟริ้งนะครับ เพราะว่าตัวหลักๆเขาจะเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินออกเข้มๆเลยใช่ไหมเลือดเยอะอยู่นะครับเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสามนะครับ แต่ผมกำลังจะตายแล้วล่ะ นี่ โอ้โห ฝนตกกลางกระหน่ำเอายังไงต่อดีล่ะ ไม่ตีเขาเลย ไม่โชว์พาวเลยอ่ะ <laughs> ไม่ทำอะไรสักอย่าง เออ อ่ะ อ่ะ ยืนนิ่งๆไป เห็นท่าไม่ดีแบบนี้ ไปดีกว่า เห็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเจ้า Xerneas เนี่ย อ่า มีเลเวลหนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะฮะ แต่ด้วยความที่ผมเพิ่ง restart เล่นใหม่นะครับ อ่า เรายังไม่ผ่านยิมใดๆเลยนะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดว่า อ่า ถ้าเราได้รับ อ่าเขาเรียกว่า POKEMON มาจากการแลกเปลี่ยนอื่นๆใดๆนะครับ ก็จะทำให้สามารถนะครับ เขาเรียกว่ามันไม่เชื่องอ่ะ เออทำยังไงก็ไม่เชื่อง ระหว่างการต่อสู้ก็จะมีปัญหาแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่มีแผ่นเกมก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ Xerneas แบบถ้าได้รับตอนเริ่มเกมแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าอ่าเลเวลร้อยแบบนี้มันไม่ต้องเป็น POKEMON ในตำนานหรอกครับ แค่ POKEMON ธรรมดาที่เราแบบ trade ข้ามกันเลเวลเยอะขนาดนี้นะครับ มันก็ไม่เชื่องฟังเราไม่รู้เรื่องนะครับ โจมตีสเปซสปะแบบนี้นะฮะ แพ้ก็สมควรแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ในส่วนของการรับ Xerneas ที่เป็นอีเวนต์นะครับ ใครที่รับไม่ทันไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะครับ ใครมีแผ่นเกมอยู่ก็สามารถรับได้นะครับ ในส่วนของอ่าภาค X Y นะครับรวมไปถึง Alpha Sapphire กับอ่า Omega Ruby ด้วยนะครับ ใครที่มีแผ่นอยู่ สี่ เกมนี้นะ อีเวนต์สำหรับปีนี้ก็ยังได้อยู่ เพราะว่าเราไม่รู้นี่ ภาค Sun and Moon หรือ Moon and Sun มานะครับ X Y อาจจะโดนตัดออกอีเวนต์ก็ได้นะครับ อาจจะไปขยับสำหรับ gen ใหม่ไปแทนนะครับ ก็ปีนี้มีอะไรให้เรากอบโกยก็กอบโกยไปนะครับสำหรับตัวฟรีๆแบบนี้ก็ ICUanime คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมหลายคนหายหน้าหายตากันไปนะครับ ใครที่แวะมาดูคลิปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคุยกันนิดนึงชอบภาคไหนหรือเคยเล่นภาคไหนมาตั้งแต่ อ่ากี่ปีแล้วล่ะ ปีนี้เขามีอีเวนต์ครบ ยี่สิบ ปีใช่ไหมใครเคยเล่นภาคไหนนะครับ ชอบภาคไหนมาก่อน generation ไหนเนี่ยก็พูดคุยกันในด้านล่างเลย วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย รู้ยัง ICUanime มีช่องทางไลน์ให้พูดคุยกันเพิ่มด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกันมากขึ้น สอบถามข้อมูลอะไรโดยตรงนะครับ ก็ add มาเลยนะครับที่ at ICUanime อย่าลืมพิมพ์ at ด้วยนะ แล้วทักมาคุยกันนะครับ แล้วเจอกันยิ่งไลน์ยิ่งใกล้